สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่ที่ไหน
ชัยวาสครับ
เทวาสอู่อะไร
โอ้พี่ปูครับ
พี่ปูโหช่างปูเลยนะครับผมเดี๋ยวนะครับค่อยมาดูในอู่เขานะครับแต่วันนี้นะครับผมวันนี้เรามายิงปลานะครับที่สวนส้มโอนะครับผมสวนส้มโอนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมเล่นนะครับกับ2คนนะครับ
อย่าโด
วันนี้มันหัวแน่รอบที่แล้วล่อสักกูเละหัวเลย
อย่าโด รับแล้วอะไรไข่ไก่
ครับ วันนี้นะครับ เป็นหมายนะครับที่เป็นท้องร่องสวนนะครับผมมีหลายร่องเลยนะครับผมนะครับก็จะมีพวกปลานิลนะครับปลาช่อนนะครับที่เห็นบ่อยๆเลยนะครับก็เดี๋ยวลองมาแข่งกับไอ้หนุ่มหน้าจืดคนนี้ดูไม่จืดแล้วหน้าเข้มปัดเลย เดี๋ยวมาแข่งกับไอ้หนุ่มคนนี้ดูนะว่าฝีมือกับฝีมือเรานะครับผมมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าใครแพ้โดนอะไร
มาดูกันนะครับ ก็อาจจะมี เค้กอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูครับ
ปุ้งดังหน่อย
มีเค้กครับเดี๋ยวดูตอน
โอ้มีเค้กมีเค้กมีไข่
เย็น
มี
โอ้ยน้ำหวานโอ้มีหลายอย่างครับ
<laughs> นี่ถ้าเกิดโดนถ้ากูโดนมานี่ เสื้อผ้าก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยเนี่ย คงขี่รถกลับบ้านแบบถอดเสื้อเลยนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวดูนะครับไม่เล่นตัวนะครับเล่นหัว
นี่วันนี้ เอาปืนอะไรมาเล่นครับวันนี้เอาปืนอะไรมาเล่น
อันนี้มีกำคอมินิครับกับกำคอลายครับ
โชว์ที เป็น
กำคอมินิระบบไกเซฟปีกปรับระดับครับยกง่ายยิงคล่อง
ปืนของช่างเองนะครับผมก็นี่ตัวนี้เลยครับตัวกำคอลายนะครับชอบนะครับกำคอลายนะครับมันดู เท่ดีนะครับ แล้วก็ปีกวันนี้ชัก7ชัก85นะครับผม ปีก50เซนนะครับเฮ้ยมียิงเนี่ยมียิงเฮ้ย
เรียบร้อย ได้แล้วครับ ช่างเตรียมตัวเลยครับช่าง
เริ่มยัง
เริ่มแล้วครับ
ก็นะครับผมเดี๋ยวไปลองดูนะครับว่า ใครจะได้เยอะกันนะครับว่าใครจะเละกันนะครับไปดูกันดีกว่าครับผม โอ้หนี จะได้ไหมเนี่ย โอ้ยโดนครับโดนครับนี่ครับ นี่เลยครับผมตัวแรกครับได้แล้วนะครับตัวแรกปลานิลนะครับ ไซส์กำลังทอดนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับผม เป็นท้องร่องสวนนะครับ แหลมแหลมแหลม เรียบร้อยโดนนะครับ แล้ว ตัวที่สองครับตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับ มาแล้วนี่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ปลานิลนะครับปลานิล ไซส์นี้พ่อบอกอร่อยแม่บอกชอบนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวถ่ายสักสองคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวไปตัดภาพตอนที่แบบว่ายิงแล้วก็เอามารวมเลยนะครับผมแล้วก็พอรวมเสร็จเราจะแข่งกับไอ้ตากล้องนะครับว่า จะได้กี่ตัวนะครับนี่นะครับผมยิงให้ท่านผู้ชมดูนะครับแต่ว่าเกมที่ผมยิงนะครับผมตอนนี้ที่ท่านผู้ชมดูนะครับไม่นับตัวนะครับเพราะว่าตากล้องเขาต้องไปยิงเขาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ วันนี้พอดีไม่ได้เอากล้อง GoPro ติดหัวมานะครับก็เลยต้องให้ตากล้องมาถ่ายนะครับผมเดี๋ยวตากล้องเขาจะพลาดโอกาสตรงนี้ไปนะครับผม
Okay.
ถ่ายสัก3คลิป4คลิปนะครับค่อยว่ากันนะครับ นี่นะครับได้มาอีกแล้วตัวหนึ่งนะครับ ปลานิลนะครับ ท้องสวนนะครับผมเข้ามาเองนะครับไม่ได้ซื้อมาปล่อยนะครับแล้วก็ มีเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ลอยฟ้องให้เห็นง่ายๆนะครับ นานๆได้ออกทีนะครับรู้สึกสดชื่นไงไม่รู้นะครับผมที่เวลานั่งรอปลาขึ้นนะครับรู้สึกแบบ สดชื่นจริงเลยครับผม นะครับก็วันนี้หนีงานลูกค้ามาวันหนึ่ง <laughs> อย่าว่ากันนะครับผมขอวันหนึ่งเลยครับไม่ไหวแล้วอึดอัดมานานนะครับอยากยิงปลานะครับผมนี่เลยนะครับ ไปครับไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า
พอยังฮะ
Headshot เลยครับ headshot หมายความว่ากระบาลนะครับผม อุ้ยไซส์โอเคเลยวันนี้มีย่างแล้วมีกับแก้มแล้ว ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนนะครับ ติดอะไรเนี่ยระยงระยางไงเนี่ย โอ้ปลาช่อนนะครับนี่ headshot กระบาลเลยนี่นะครับ <laughs> ไซส์ก็นะครับไม่ต้องพูดกันเลยนะครับไซส์นี้นะครับ สุดยอดจริงครับหมายนี้นะครับ บ้านพี่ๆผมเองนะครับผมก็เป็นบ้านสวนนะครับก็ได้มีโอกาสมายิงนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันนะครับผมว่าจะได้ปลาอะไรนะครับลุ้นเหมือนกันนะครับ
ช่างผมยอมแล้วดีกว่าช่างผมยอมดีกว่าช่างนำไปสามตัวแล้ว
เดี๋ยว สามตัวนี้ไม่นับ
ช่าง อ๋อนึกว่าน้ำอ๋อ
ทำให้ท่านผู้ชมมาดูเฉยๆแต่ส่วนเราสองคนเนี่ยเราต้องมาแข่งกันต่างหากท่านผู้ชมเขาจะไม่เห็นเพราะว่าเราจะต้องไปเดินยิงที่ต่างๆกันนะครับซึ่งกล้องมันไม่เอื้ออำนวยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมดูคร่าวๆนะโอ้ปลานิลขึ้นตัวเบลอเลย โอ้ใหญ่ๆปลานิลไซส์ใหญ่นะ
Okay.
จริงๆบ่อนี้นะครับบ่อตรงนี้มันไม่มีปลานิลนะครับแต่มันเข้ามาเองไม่รู้มันเข้ามาได้ไงนะครับแล้วปลาที่เนี่ยนะครับส่วนมากจะเข้ามาเองทั้งปลาดุกทั้งปลาอะไรนะแต่ว่าปลาดุกต้องตอนคืนนะครับ สุดยอดครับหมายนี้อุดมสมบูรณ์มาก ตากล้องครับรีบถ่ายตัวต่อไปนะครับ
งั้นทำงานกันไม่ได้ ใช่
ใครคนแพ้ครับยกมือหน่อยครับโอ้โหถอดเสื้อรอแล้ว มีได้กี่ตัว
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย โอ้เดี๋ยวรอเฮียอะไรนะครับ คนมันห้าวครับผม คนมันห้าวท้านะครับ รอบที่แล้วผมแพ้มันนะครับผมแต่รอบนี้นะครับ มันเสร็จโจนะครับ ก็โดนเละแน่นอน คอนเทนต์นี้นะครับผมนี่เลยคนคิดเองโดนเองนะครับ
คิดเองโดนเอง
โดนเองโดนเองพอนะครับ เอาดิจะให้ทำเองเลยอะหรือว่าจะให้กูทำให้เลือกเอาว่าเอาอะไรก่อนเอาเค้กก่อน
เอาเค้ก
โปะยังไงโอ้ยมันเลยครับนี่โอ้ยเละมึงเละ
สองก้อนโปะ
ทีหลังจะห้าวต่ออีกไหม
ไม่ได้ไม่ยอม
EP ต่อไปอยากได้อีกปะ
ไม่ยอมไม่ยอม
มองหน้ากล้องเลยบอกเขาอีกจะเอาอะไรอีก ตอนนี้มึงเอาอะไร
รอบนี้เอาเค้ก
เค้กเยอะเปลี่ยนบ้างดีกว่า
รอบหน้า
เฮียนี่ เฮียเละ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยชอบใจวะ ชอบใจวะแกล้งเพื่อนเนี่ยโอ้ยเกียร์มันต้องขยี้มันต้องขยี้ เฮ้ย นี่ <laughs> คิดเองนะครับผมคิดเองโดนเองนะฮะก็อันนี้คือไข่เล่าไปแล้วปลาใส่กระบาลผมโอ้โห ไอ้เหี้ยเละ โอ้ยเกียร์นี่ชบแป้งทอดแดกได้เลย เฮ้ยแข็งว่ะ สะใจจริงๆเลยโอ้ยดีดีบอย
หูไม่ต้องครั้งนี้
บอกคนดูหน่อยว่า เอาคืนไหม เอาคืนไหม
รอบหน้าเดี๋ยวเราเจอกัน รอบหน้าเดี๋ยวเราเจอกัน
มึงไม่ได้แดกกูหรอกมึงไม่ได้แดกหรอกกูไปเรียนมาแล้ว
รอบหน้าเดี๋ยวเราเจอกัน
โอ้โห เละเละ เละจริง เป็นไง
รอบหน้าเดี๋ยวเราเจอกัน เราไม่ยอมอยู่เลย
วันนี้นะครับผมผลงานที่ได้นะครับก็เป็น ผลงานที่ได้ครับเป็นปลานิลนะครับผมแล้วก็ปลาช่อนนะครับ นี่เลย ใสสวยไซนี้พ่อบอกชอบไม่บอกอร่อยนะ โอ้กูลำบากเลยเกิน <laughs> ก็ติดตามนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้นะครับก็เละไปหนึ่งคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม นะครับก็ ลาไปก่อนดีกว่าครับผมรอบหน้า EP หน้ายังไงค่อยไปติดตามกันนะครับบ๊ายบาย เฮ้ย